คุณกำลังเครียดอยู่หรือเปล่าครับ ถ้าใช่ผมไปเจอวิธีคลายเครียดใน Facebook มาครับ นี่ครับ เขาบอกว่าคุณดูเครียดนะ ลองกินลูกอมแตงโมกับน้ำเย็นหน่อยไหม ทำไมอ่ะ กินแล้วมันเป็นยังไง เกิดอะไรขึ้น กินแล้วหายเครียดเหรอ เป็นน้ำกัญชาอะไรอย่างงี้เหรอครับ น่าสนใจนะ เรามาลองกินตามที่เขาบอกกันดูดีกว่านะครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นครับ มา 555INFINITY สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ พอดีว่าผมก็เป็นอีกหนึ่งแฟนคลับของเพจผู้บริโภคนะครับเขาจะชอบมีแบบเรื่องอะไรแบบเนี้ยมาแชร์อยู่ตลอดครับ แล้ววันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการคลายเครียดครับที่ผมบอกครับ เป็นเรื่องของการกินลูกอมแตงโมกับน้ำเย็นครับลูกอมแตงโมมันก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ นี่ จริงๆแล้วมันเป็นยี่ห้อ ผมไม่แน่ใจยี่ห้อนะ อันนี้หรือเปล่า เพลยี่ห้อ Play more อะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาบอกว่าลมหายใจหอมสดชื่นนะครับแล้วมีขายแต่ที่เซเว่นเท่านั้นด้วยโอเลียเซเว่นนะครับผมมาในเซเว่นแล้วเจอมา2รสนะครับก็เลยจัดมา2เลยเผื่อมันจะมีความแตกต่างกันนะครับโดยส่วนตัวผมนะครับน้องของผมมาเคยกินในรถแล้วมันได้กลิ่นเลยกินแบบหอมมาแรงมากผมเลยลองกินบ้างครับเฮ้ยเย็นครับมันเย็นปากจริงๆครับแต่ผมไม่เคยลองกินกับน้ำเย็นครับซึ่งพอดีเพจผู้บริโภคใน Facebook นะครับเขาได้แชร์โพสต์นี้มาครับผมก็เลยแบบเฮ้ยเอาเหรอกินคู่กันแล้วมันเป็นยังไงผมก็เลยลองไล่อ่านคอมเมนต์ข้างล่างครับทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันไม่มีเสียงแตกเลยครับว่าโหดฟัดโหดฟุดฟุดกินแล้วแบบกรี๊ดขึ้นสมองก้านสมองแทบแตกหลอดเลือดแทบจะระเบิดเฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอครับมันจะเย็นหนักหนาแค่ไหนเชียวครับมีบางเม้นนะครับบอกว่าเป็นน้องๆวาซาบิเลยครับเฮ้ย มันขนาดนั้นเลยเหรอครับ ในเมื่อเรื่องนี้ถึงหูผมจะปล่อยผ่านไปได้ยังไงล่ะครับวันนี้เรามาทดลองกันดีกว่าครับผมจะลองกินลูกอมแตงโมนี้กับน้ำเย็นแบบที่เขาบอกดูว่าผลมันเป็นยังไงนะครับสองอันเลยจะลองกินทั้งสองรสเลยนะครับตัวนี้ก็เหมือนเดิมเรื่องเกี่ยวกับพวกเนี้ยผมไม่สามารถส่งความรู้สึกบอกเพื่อนๆผ่านทางกล้องได้ผมก็ทำได้แค่อธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับว่ากินแล้วมันเฮ้ยเย็นระดับไหนเกิดอะไรขึ้นยังไงบ้างอย่างนี้เนาะ หวังว่ามันจะไม่หนักหนามากเกินไปนะแต่ที่ผมอ่านคอมเมนต์มาหลายๆคอมเมนต์ก็น่ากลัวใช้ได้นะดูแล้วน่าต้องเจ็บตัวแน่ๆเลยนะครับอ่ะแต่ในเมื่อเราเป็นนักพิสูจน์ไม่ลองก็ไม่รู้ครับมาเรามาลองพิสูจน์กันดูครับ นี่นะครับเพื่อพิสูจน์ว่ามันคือน้ำเย็นจริงๆครับใส่น้ำแข็งซะด้วยเลยจะได้เห็นกันชัดๆว่ามันคือน้ำเย็นจริงๆครับไม่ใช่น้ำเปล่าน้ำอุ่นอะไรเอามาดับนะครับน้ำเย็นของแท้แน่นอนเลยนะครับมาครับผมพร้อมที่จะเสี่ยงชีวิตเพื่อพิสูจน์ความจริงอันนี้แล้วครับผมไม่รู้นะครับว่าวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอสุดท้ายของผมหรือเปล่านะครับถ้ายังไงผมก็ขอฝากฝังช่องของผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนๆด้วยนะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งครับ ขายของเก่งอ้าวมาลองดูกันเลยดีกว่านะครับ โอ้ยเล่นใหญ่ขนาดนั้นออกมานะครับ เราลองสัก1เม็ดก่อนเนาะลองดูว่ามันแบบประมาณไหนนะเอาแค่แบบพอรู้พอได้อย่าเอาแบบหนักหน่วงมากเกินนะครับลองสัก1เม็ดก่อนนะครับปุ๊บมาให้ดูก่อนครับเผื่อบางคนไม่เคยเห็นครับมันก็จะเป็นเม็ดแบบวงรีๆอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมคนกิน กลิ่นหอมกลิ่นเหมือนแตงโมจริงๆแตงโมแบบลูกอมแตงโมอ่ะเคยเป็นรสแตงโมประมาณนั้นนะครับลองกินเปล่าๆดูก่อนแล้วกันนะครับ เนี่ยคือรสชาติมันดีมากพอเข้าปากปุ๊บแบบกลิ่นออกเลยได้กลิ่นแบบปื๊ดขึ้นเลยนะครับทีนี้ลองดูกันนะว่าถ้าเกิดไม่กินน้ำมันเย็นขนาดไหนนะครับผมจำไม่ได้แล้วไม่ได้กินนานมากอะเนี่ยผมพยายามอมทั่วปากนะมันเย็นในบริเวณที่ไป แล้วมันก็ความเย็นติดอยู่ในปากกันนะอย่างนี้เย็นทั่วปากเลยเนี่ย เริ่มแล้วพอเริ่มกลืนน้ำลายเริ่มมา <laughs> อ่ะลองดูเลยดีกว่านะครับลองซดน้ำเย็นตามเข้าไปเลยดูนะครับว่าผลมันเป็นยังไงครับจะสมคำล่ำลือตามที่เขาบอกจริงๆหรือเปล่านะครับลาก่อนครับเพื่อนๆ <laughs> หยอกไปขนาดนั้น ก็ไม่เป็นไรนี่คล้ายๆว่ามันไปดับเย็นก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำดับเย็นที่ค้างอยู่ในปากด้วยซ้ำอ้าวอะไรอ่ะหรือว่ามันยังไม่มามันต้องใช้เวลาหรือเปล่าหรือยังไงครับ อะไรอ่ะไม่เป็นไรเลย อ้าวหรือยังไงหรือต้องรอดูสักพักหนึ่งอ่ะไหนๆผมกินทั้งลูกอมไปแล้วกินทั้งน้ำเย็นไปแล้วรอดูสักพักหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับว่ามันจะเกิดผลยังไงบ้างนะครับตอนนี้ผมยังไม่รู้สึกอะไรเลย
A few moments later.
จริงครับไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะผมได้กินน้อยเกินไปแน่เลยเดี๋ยวต้องอัดหลายๆเม็ดหน่อยละหรือว่าต้องกัดเคี้ยวลองกัดเคี้ยวดูนะครับ นี่ตอนนี้ยังไม่ได้กัดนะครับเอากัดนะครับ กัดเสร็จกินน้ำตาม ไหนอ่ะไม่เห็นเป็นไรเลยอ่ะอมว่าเฉยๆยังเย็นซะมากกว่าอีกครับ คืออะไรของปลอมไหมเนี่ยผมซื้อของปลอมไหมเนี่ยมันไม่มีปลอมหรอกมันซื้อจากเซเว่นนะครับอะไรครับงงลองดูนะครับว่าลมหายใจข้างในปากนี้เย็นหรือเปล่านะครับ ลืมแปรงฟันด้วยเช้า หยอกหยอกครับก็ไม่ได้มีเย็นอะไรผิดปกตินะปกติมากเลยอ่ะเอาใหม่ลองดูอีกรสนึงนะครับอันนี้เป็นรสแอปเปิ้ลเขียวนะครับลองดูเมื่อกี้รสแตงโมอาจจะไม่ได้ผลหรือยังไงไม่รู้เหมือนกันนะครับ ลองดูนะครับแอปเปิ้ลเขียว ก็เป็นเม็ดเหมือนกันเลยครับเหมือนกันเป๊ะเลยแค่รสชาติต่างกันนะมึงนะครับนะอ่ะมาลองดูกันนะครับรสแอปเปิ้ลเขียวครับ วิ หล่นน้ำไปเลย ช่างมันเอาใหม่ครับ รสแอปเปิ้ลเขียว <coughs> แอะส่วนตัวไม่ชอบเลยมันแบบว่าไม่ถูกปากมากเลยอ่ะมันรสแบบแย่ยี่แต่เรื่องรสชาติที่ช่างมันครับมันแล้วแต่คนชอบครับเรามาดูเรื่องความเย็นครับแต่รสชาติไม่ถูกปากผมเลย รีบกินทั้งหมดดีกว่า เคี้ยวเลยดีกว่าไม่ไหว จะกินแอปเปิ้ลแรงมากจริงครับแต่ไม่ถูกปากผมไหนอ่ะก็ยังไม่เห็นมีความเย็นอะไรมากขนาดนั้นเลยครับ โอ้ยกินน้ำมันจะหมดแก้วใหญ่เลยนะผมณตอนนี้ยังไม่รู้สึกเย็นอะไรอย่างที่เขาว่าแบบจี๊ดขึ้นสมองอะไรขนาดนั้นครับเขียนคอมเมนต์เวอร์กันมากเกินไปหรือเปล่าครับเฮ้ยหรือมันจะเป็นแบบนี้ได้ไหมแต่ละคนมันมีภูมิไม่เท่ากันแบบเกี่ยวกับการรับความเย็นอะไรอย่างเงี้ยหรอผมอาจจะไม่ sensitive กับพวกความเย็นพวกนี้ก็ได้หรือเปล่าเกี่ยวไหมอันนี้ไม่รู้นะอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ที่ลองกินตามที่เขาบอกก็ไม่ได้เป็นอะไรขนาดนั้นนี่ครับหรือว่าผมกินน้อยไปเขาอาจจะไม่ได้กินกันเม็ดเดียวกินที3เม็ด5เม็ด10เม็ดอะไรอย่างเงี้ยหรอ ถ้าอย่างนั้นขั้นต่อไปผมลองกินสัก5เม็ดแล้วกัน ลองดูนะครับว่ากิน5เม็ดเลยจะเป็นยังไงครับเอาใจช่วยผมด้วยนะครับขอให้ผมเอาชีวิตรอดจากลูกอมแตงโมไปได้นะครับ มา5เม็ด เอาเกิน6เม็ด นี่นะครับเพื่อนๆ5เม็ดครับ1 2 3 4 5มาลองดูนะครับว่าผมกิน5เม็ดติดต่อกันแล้วกินน้ำเย็นเข้าไปจะเกิดอะไรขึ้นครับ ตอนนี้เอาแค่ทดลองกับ5เม็ดนึงก่อนนะ ในขั้นตอนตรงนี้ครับก็มันจะมีความเย็นอยู่ในปากที่มากกว่าเดิมพอสมควรเลยครับมากกว่าเม็ดเดียวเยอะเลยครับแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นเย็นขึ้นสมองครับแต่ตรงนี้ผมมีแววว่าถ้าโดนน้ำเย็นเข้าไปน่าจะรู้เรื่องมาน่าได้ที่ได้แล้วลองดูกันครับ โดนน้ำเย็นเข้าไปจะเกิดอะไรขึ้นครับ เย็นเพดานปาก โอ้โหชัดเลย เม็ดเดียวไม่รู้เรื่อง5เม็ดเข้าไป ข้างบนเพดานปากแบบมันจี๊ดชาเลยอ่ะ ตั้งสติ ตั้งสติเลย โอ้ยเมื่อกี้แบบแรกที่กินเม็ดเข้าไปกึ๊บโอ้ยแทบพูดไม่ออกเลย เป็นแบบทำตัวไม่ถูกเลยแล้วตอนนี้ก็หายเย็นแล้วนะก็คือกลับมาอยู่ในสภาพที่แบบว่าเย็นจากลูกอมปกติเหมือนเดิมนะครับเอาใหม่ลองกินน้ำเข้าไปใหม่อีกรอบไอ้เมื่อกี้ตกใจหมดเลยครับเย็นจี๊ดขึ้นมาเอาใหม่ดูอีกรอบนึงครับ เพดานปาก เพดานปากเพดานปาก โอ้ คลายเครียดได้จริงๆครับสมองว่างหมดเลยครับตอนนี้เบลอไปหมดเลยโอ้ย feel เดียวกับกินวาซาบิเป๊ะเลยครับวาซาบิถ้าเรากินมากเกินไปปุ๊บมันจะ ขึ้นหัวอย่างนี้ใช่ไหมครับอันนี้มันไม่ได้ขึ้นหัวครับแต่มันอยู่ที่บนเพดานปากเนี่ยเข้าไปก็ เหมือนเพดานปากแบบถูกทอด อย่างนั้นนะครับ ได้ผลจริงๆครับสมคำล่ำลือครับกินอย่างนี้เข้าไปหายเครียดแน่นอนครับตรงนี้ขอดูข้อมูลตรงนี้หน่อยนะครับโอ้น้ำตาลศูนย์ไขมันศูนย์โซเดียมศูนย์ครับแล้วใน1ขวดนี้ครับ90กิโลแคลอรี่ครับหมายความว่าทั้งหมดขวดเนี่ย90กิโลแคลอรี่เองครับกินแบบเม็ดสองเม็ดดีก็นิดเดียวอุ้ยได้ไม่อ้วนครับกินได้ยาวๆครับถ้าเกิดทนความเย็นไหวนะครับ <laughs> เอาเคี้ยวไปหมดก่อน ได้พูดถนัดหน่อยอ่ะเคี้ยวหมดปากแล้วนะอ่ะนี่ครับ ลองดูอีกรอบนึงนะครับถ้าเกิดเคี้ยวหมดปากแล้วกินน้ำเย็นเข้าไปตามจะเป็นยังไงครับ โนดหัวเผื่อไว้ก่อนเผื่อจี๊ดขึ้นมา เหมือนเดิม เพดานปาก ทรมานเพดานปากมาก สู้ สมองโล่งครับสมองเบลอไปหมดเลย ได้ผลจริงๆด้วยครับคลายเครียดได้จริงๆครับสมองว่างสมองเบลอ เพดานปากแข็งผมเหมือนจะพูดไม่ค่อยไหวเลยครับเนี่ยเหมือนได้ตอนเนี้ยหยุดกินแล้วลูกอมหมดแล้วน้ำเย็นกินไปแล้วแต่มันรู้สึกมีความเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีความเย็นเยือกอยู่ข้างในเพดานนึกออกไหมแบบว่าประมาณว่าเราเพิ่งถูกอยู่ที่หนาวๆมากๆมาแล้วแบบมันยังเจ็บๆผิวหนังอยู่นึกภาพออกใช่ไหมมันเป็นประมาณนั้นครับตอนนี้คล้ายว่าเพดานปากผมอ่ะโดนแช่เย็นมาอะไรอย่างงี้ถ้าเอามือจับมันจะเย็นไหมครับ ฮะข้างในไม่เย็นนะแต่มันมีความรู้สึกเย็นเยอะๆเองข้างในคล้ายๆว่าหนาวในประมาณนั้นนะครับเป็นความรู้สึกที่ไม่ชอบเลยมันความรู้สึกที่มัน อึดอัดนะมันแบบจะออกก็ไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไงนี่ต้องทำไงต้องไปแปรงฟันต้องไปบ้วนปากเหรอไม่รู้เหมือนกันนะครับจะถามว่าตรงนี้สามารถคลายเครียดได้ไหมคลายเครียดได้จริงๆครับทำไมถึงเป็นแบบนั้นครับผมเคยอ่านหนังสือเกี่ยวกับจิตวิทยามานะครับผมตัดแค่ช่วงสั้นๆมาให้ฟังแล้วกันนะครับเขาบอกว่าวิธีที่ทำให้เราคลายเครียดได้เนี่ยคือการหลอกสมองครับหลอกสมองหมายความว่าอะไรครับสมมติว่าเราเครียดเรื่อง ปีนี้สอบตกไหมเราก็นั่งเครียดทำไมถึงสอบตกนะเราไม่ขยันเรียนเราอะไรนั่งเครียดแบบมัวแต่คิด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 สมองใจจดใจจ่ออยู่กับเรื่องนั้นครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราต้องทำการหลอกสมองครับพาสมองเราให้ไปคิดเรื่องอื่นอย่างฉับพลันรวดเร็วครับเขาบอกว่าวิธีดีที่สุดนะครับให้เราวิ่งออกไปนอกบ้านครับแล้วตะโกนคำอะไรก็ได้แปลกๆหนึ่งคำครับเช่นสมมติว่าเรากำลังนั่งเครียดอยู่นะครับ เฮ้ยไม่ได้ละเราต้องขจัดความเครียดครับให้เราวิ่งออกไปเอาหน้าต่างปุ๊บอาบูดาบี แล้วในสมองเรามันจะงงครับว่าเฮ้ย อาบูดาบีอะไรวะมึงพูดถึงอาบูดาบีอะไรอะไรคืออาบูดาบีเมืองคนหรือเอ้ยมันชื่อของอะไรประเทศอะไรวะเอ้ยอ้าวนี่ครับณจังหวะนี้สมองเราจะออกจากเรื่องข้อสอบไปครับจะไปนั่งคิดถึงเรื่องอื่นแทนครับแล้วเหมือนสมองมนุษย์นึกออกไหมถ้าถูกขัดแล้วปุ๊บมันก็ยากที่จะกลับมาเรื่องเดิมครับมันจะช่วยให้เราออกจากเรื่องที่เราคิดอยู่นั้นได้ไปคิดเรื่องอื่นแล้วมันก็จะแบบปึ๊บ มันก็จะงงสมองงงอ่ะเหมือนเราหลอกสมองอ่ะนะครับพูดง่ายๆอันนี้ก็เช่นกันครับถ้าเราคิดเรื่องอะไรอยู่ครับโดนนี่เข้าไปกึ๊ณเวลานั้นคงไม่มีใครมานั่งคิดถึงเรื่องที่แบบสอบตกหรอกครับเขาแบบอ๋อฉันเย็นฉันไม่ไหวแล้วโอ้ยสมองว่างเบลอมันจะเป็นแบบนั้นครับก็ถือว่ามันสามารถคลายเครียดได้จริงๆครับและนี่ก็เป็นหลักการในการสร้าง fidget toy หรือพวก fidget spinner ด้วยนะครับเขาใช้หลักการนี้ในการทำครับให้สมองเราได้พักจากเรื่องเครียดที่คิดอยู่นั่นเองครับ เยี่ยมผมก็หวังว่าเพื่อนจะได้ประโยชน์จากวิดีโอนี้นะครับทั้งเรื่องการพิสูจน์นี้และเรื่องหลักการของสมองที่ผมเล่าให้ฟังไปนะครับแต่ตอนนี้ผมเย็นอย่าเยือกเพดานปากมากแล้ว <laughs> โอเคครับผมก็รอดตายมาได้อีกหนึ่งการพิสูจน์นะครับโอ้ก็ยังชั่วหน่อยดีนะที่ไม่ได้เป็นอะไรหนักมากนะครับโอเคยังไงก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งข้างๆด้วยนะครับไว้เดี๋ยวครั้งหน้าในโลกโซเชียลเขามีอะไรมาแชร์กันแบบนี้ผมจะจับมาพิสูจน์ให้ดูครับว่ามันเป็นจริงอย่างที่เขาบอกหรือเปล่านะครับในวันนี้เป็นความจริงครับเยี่ยมโอเคเจอกันวิดีโอหน้าครับไปแล้วนะครับต้องไปยืนอ้าปากตากแดดซะนะครับให้ความร้อนเข้าปากนะครับมันจะได้แบบว่าหายเย็นสักทีนะครับ <laughs> โอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับพูดมาก็คอแห้งครับ สบายมากไม่มีอะไร